คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด หากมีผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel และสวัสดีทุกๆคนด้วยค่ะ วันนี้น้องก็อยู่กับค่าย UFAPJ88 ในเกมสล็อตที่ชื่อว่า Roma X นั่นเองนะคะ ก็เป็นเกมของค่าย PG นะจ๊ะทุกคน โรม่านั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูจำนวนการ bet นะคะ ว่าเราจะ bet ที่เท่าไหร่ เริ่มที่ 30 ค่ะทุกคน มาแล้วค่ะองุ่นฟัน combo ไป 1 ดอกนะคะทุกคน โล่ค่ะ ฟันดอกนี้ 40 ค่ะ วายค่ะ และวายกับโล่ค่ะทุกคนหูยไหลลื่นนะคะทุกคน ต่อไปเลยวายและองุ่นค่ะทุกคน ฟันดอกนี้ยังได้กับถ้วยค่ะทุกคน หูย วายนะคะ ฟันโบนัสไปด้วยค่ะทุกคน ไปได้ต่อกับถ้วยนะคะทุกคน หูยนะคะ ฟันเยอะหน่อยค่ะดอกนี้ค่ะยังมานะคะกับถ้วยค่ะ โบนัสค่ะ2ตัวนะทุกคน ต่อเรื่อยๆเลยโล่ดอกนี้ใหญ่ค่ะสวยค่ะ70ค่ะ ฟันแบบแทบทั้งหมดโล่กับวายมาแล้วค่ะทุกคน ไปต่อเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรวายและถ้วยค่ะดอกนี้รับไป10ค่ะทุกคน จะได้ free game หรือเปล่าเนาะ วายค่ะและก็นักรบโรมันนะคะ ถ้วยมาแล้วค่ะ combo ฟันชึบชึบชึบ ฟันอีกโล่4ตัวทุกคนโล่อีก3ตัวฟันชึบนะคะ โอ้ยยังไปได้ต่อกับถ้วยค่ะโอ้โห free game แล้วค่ะทุกคนเป็น free game 5เกมนะคะ อุ้ยขอบคุณค่ะโรมานะคะ มาแล้วค่ะมีดาบกับวายนะคะอุ้ยองุ่นมาแล้วค่ะ แล้วก็โล่ค่ะกับถ้วยนะคะทุกคนมาแล้วค่ะวายและดาบนะคะแล้วก็องุ่นค่ะอุ้ยได้อีก3 free game นะคะทุกคน ไปค่ะถ้วยและวายค่ะดอกนี้ยังไปได้ต่อกับองุ่นค่ะทุกคน โอ้โหนะคะรางวัลรวม200แล้วค่ะอุ้ยองุ่นดอกนี้สวยจ้ะพี่สวย120นะคะ โอ้ยนะคะโอ้โหโล่องุ่นนะคะแล้วก็วายค่ะสวยมากจ้า มีดดาบนะคะ ดอกนี้ยังมาอีก 40 นะคะ เหลืออีก 2 free game นะคะถ้วยกับโล่ค่ะทุกคน ยังไม่ได้ต่อกับองุ่นดาบแล้วก็ไวน์นะคะโอ้ยดาบค่ะดอกนี้ยังไม่ได้ต่ออีก 1 ครั้งเท่านั้น โอ้โห เกือบได้ free game อีกนะทุกคน ยินดีด้วยค่ะ คุณชนะแล้วนะคะ 620 ค่ะ เป็น free game 8 ครั้งนะทุกคน โรมาเวอร์ชันนี้ก็ดีนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่ช้าเนาะมาแล้วค่ะ 30 นักรบโรมันนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนจำนวน bet นะคะ เป็น bet ที่ 45 ค่ะทุกคน รอบที่ 2 ว่ายังไงมาแล้วค่ะ ถ้วยดอกนี้นะคะ เข้า 15 ค่ะทุกคน โอ้โห โล่เกือบไปนะทุกคน ถ้วยกับไวน์ค่ะ ดอกนี้เข้า 30 นะ ยังไปได้ต่อกับถ้วยค่ะ ไปค่ะ ฟันโบนัสทิ้งไปอีก 1 ทีค่ะ ฟันอะไรอีกไหม นะคะ โอ้โห เกือบไปแล้วโล่เมื่อกี้นะคะ โอ้ย มาค่ะ เรื่อยๆเลยค่ะทุกคน โอเคจ้า เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนจำนวน bet เป็น bet ที่ 60 นะคะ อุ้ยดอกนี้สวยมากนะคะ ฟันไป 200 ค่ะทุกคน ปังจริงๆนะจ๊ะ ถ้วยยังมาค่ะ เข้า 20 นะคะ ถ้วยค่ะ ไวน์และมีดดาบนะคะ อีก 160 ค่ะ รับทรัพย์ไปเลยนะจ๊ะ องุ่นมาแล้วค่ะ ไวน์อย่างนี้นะคะ มาแล้วไวน์และองุ่นค่ะทุกคน โอเค ได้เกมโบนัสไหมเนาะมาแล้วค่ะ โล่ 3 ตัวนะคะ ไวน์และถ้วยค่ะทุกคน ดอกนี้เข้าไปแล้วจ้ะ 60 นะจ๊ะโล่มาแล้วค่ะ คอมโบฟันไปนะคะชึบชึบชึบฟันอีก 3 ครั้งค่ะ โอ้โห โรม่านะคะ เวอร์ชันนี้ก็ถือว่าดีนะคะทุกคน เพราะว่า เขาเรียกว่าไม่ช้ามากนะคะทุกคน มาค่ะ ยังไปได้ต่อกับ ถ้วยและไวน์ค่ะทุกคน ดาบและไวน์นะคะ 120 ค่ะ ถ้วยค่ะทุกคน อีก 20 ค่ะ ดอกนี้ยังไปได้ต่อค่ะ โอ้โห แล้วองุ่นนะคะ คอมโบค่ะ เป็น big win เลยค่ะ องุ่นดอกนี้นะคะทุกคน โอ้โห สู้จริงๆนะคะสำหรับนักรบโรมันของเรา 660 ค่ะ ฟรีเกม 3 เกมนะจ๊ะ ขอเก็บขอเกี่ยวหน่อยนะคะทุกคน รอบแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ถ้วยและองุ่นนะคะ ดอกนี้ 40 นะคะ ดอกที่ 2 นะคะ ไวน์และถ้วยค่ะ ยังไปได้ต่อไหม โอเคนะคะ รอบสุดท้ายองุ่นจ้า ไวน์และถ้วยค่ะ ดอกนี้คอมโบไป 120 นะคะ โอเค เรามารับรางวัลกันเลยนะจ๊ะ อยู่ที่ 860 ค่ะ โอ้โหนะคะ วายถ้วยและองุ่นดอกนี้รับไปอีก100ค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ บวกแล้วค่ะทุกคนรัวๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดเปิดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเกมต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ